สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ พาทุกท่านไปเที่ยวเมืองเคียงจูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็นั่งรถไฟก่อนค่ะ KTX นะคะ จากสถานีหยองดึงโพค่ะ หรือบางท่านสะดวกอาจจะนั่งจากกรุงโซลไปก็ได้นะคะ โซล Station ค่ะ แต่ว่าบ้านป้าใหญ่อยู่ใกล้สถานีหยองดึงโพก็นั่งจากที่นี่มานะคะ ไปจนถึงสถานีรถไฟซินเคียงจูของเมืองเคียงจูกันค่ะ ใช้เวลาเดินทางนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง 20 นาทีโดยประมาณค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งชมวิวไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ สถานีหน้านะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ กองทัพเดินได้ด้วยท้องนะคะ ป้าใหญ่ก็พาทุกท่านมาทานอาหารก่อนค่ะ เป็นซุนตูบูจิเกนะคะ นี่แหละค่ะ ซุปเต้าหู้อ่อนหรือว่าแกงเต้าหู้อ่อนนะคะ ก็มีเครื่องเคียงมากมายหลายอย่างนะคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันกับป้าใหญ่นะคะ กินอิ่มแล้วก็เที่ยวต่อสิคะ มาเลยค่ะ ตามป้าใหญ่มาเลยนะคะ นั่งรถเมล์เข้าไปในอุทยานหลวงทูมูรีกันค่ะ ซึ่งนั่งรถเมล์เนี่ยนะคะ ไม่ไกลค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นแล้วอุทยานหลวงนะคะ ทูมูรี ชมเมืองเคียงจูไปด้วยนะคะ เมืองเคียงจูนี่เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ไม่ไกลนะคะ จากกรุงโซล 370 กิโลเท่านั้นเองค่ะ <laughs> นะคะ นี่คืออุทยานหลวงหรือว่าสุสานหลวงทูมูรีนะคะ เป็นสุสานหลวงไร้กำแพงนะคะ เป็นสุสานที่ใช้ฝังศพ หรือว่าพระศพของเชื้อพระวงศ์และกษัตริย์นะคะ ทั้งหลายของราชวงศ์ชิลลาค่ะ มีสุสานทั้งหมด 200 กว่าแห่งนะคะ แต่ว่าที่เขาเปิดให้ชมเนี่ยมี 23 แห่งเท่านั้นเองนะคะ ที่เปิดให้ชมค่ะ ก็เป็นสุสานไร้กำแพงนะคะ สวยงามค่ะ ไม่น่ากลัวนะคะ ส่วนมากเขาก็ปั่นจักรยานมาเที่ยวกันค่ะ นี่เลยค่ะ เขาเล่นว่าวกันอยู่นะคะ โอ้ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ฟ้าเปิดนะคะ นี่คือหอชมดาวชอมซองแดนะคะ ที่สร้างโดยพระราชินีซันตอกค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เย็นแล้วนะคะ มาเข้าที่พักกันค่ะนะตามป้าใหญ่มานะคะ ที่พักที่ป้าใหญ่จองไว้ก็เป็นบ้านหันอกนะคะ อยู่ตรงข้ามกับอุทยานหรือว่าสุสานหลวงทูมูรีค่ะ น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ มีคำว่าสรางฮัมนีดะนะคะ โอเค วันนี้ป้าใหญ่ก็ขอพักผ่อนก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เช้าแล้วค่ะ วันนี้ตะลุยเที่ยวเลยนะคะ มีเวลาวันเดียวนะคะ พาทุกท่านมาเที่ยวชายทะเลก่อนเลยค่ะ นี่คือสุสานหินในทะเลของกษัตริย์มุนมู องค์ที่ 30 แห่งราชวงศ์ชิลาค่ะ นะ ซึ่งเป็นที่เที่ยวที่มีชื่อเสียงมากเลยค่ะ นะ มาเที่ยวเคียงจูต้องไม่พลาดนะคะ สุสานหินในทะเลของกษัตริย์มุนมูค่ะ ต่อเลยค่ะ ไปเที่ยวสวนสนุกเมืองเคียงจูกันนะคะ นี่เคียงจูเวิลด์ ป้าใหญ่ก็นั่งชิงช้าค่ะ สาวเรือน้อยอย่างป้าใหญ่ถ้าไปนั่งตัวอื่นหรือว่าเล่นเครื่องเล่นตัวอื่น อย่างเช่นดราเคนหรือว่า ครักนะคะ สงสัยจะไม่ได้เดินแล้วค่ะ ดมยาหอมทั้งวันเป็นลมแน่นะคะ อันนี้แหละค่ะ ซอฟที่สุดแล้ว <laughs> นะคะ คือเครื่องเล่นในเคียงจูเวิลด์นี่มีเยอะนะคะ มองไปข้างล่างเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ที่หมุนๆนั่นน่ะนะคะ นั่นน่ะ หรือว่าจะเป็นไวกิ้งนะคะ นี่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ นี่ก็มีคนมาเล่นเยอะนะคะ สวนสนุกในเคียงจูเวิลด์นี่โอ้โห ใหญ่นะคะ ใหญ่พอสมควรเลยล่ะ น้องๆเอเวอร์แลนด์ที่อยู่ที่เมืองยงอินในกรุงโซลเลยนะคะ ถัดมานี่นะคะ นี่แหละค่ะ เหลืองๆนี่คือดราเคนนะคะ สูงมากแล้วก็ชันมากนะคะ มองลงมาตรงนี้อีก โอ้ นี่เลยค่ะ ใครที่ชอบเล่นหิมะนะคะ มาก็ยังทันนะคะ น่าเล่นที่สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คนเยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่มีคนนะคะ คนเยอะมากนะคะ พอสมควรเลย นี่ป้าใหญ่มาตอนเช้า ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ค่ะ ถ้าช่วงบ่ายคนน่าจะเยอะนะคะ โอเค ที่เห็นเวียงๆอยู่ข้างล่างนั่นก็คือ กรากนะคะ เอาแล้วค่ะ เย็นแล้วนะคะ ลุยต่อเลยค่ะ เราก็ย้อนกลับมาที่นะคะ ชอมซองแดนะคะ เพื่อมาถ่ายรูปกลางคืนกันค่ะ แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะคะ เข้าแถวถ่ายรูปได้คนละ1นาทีค่ะ นะ อ่ะ ไม่ไหวละ นะ ไปเที่ยวต่อดีกว่า สระน้ำอันอับจีค่ะ สระน้ำแห่งนี้นะคะ เมื่อก่อนเป็นอาคารนะคะ เชื่อมต่อถึงกันหมดนะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ พระมหากษัตริย์นะคะ และก็เชื้อพระวงศ์ค่ะ รวมถึงเหล่าขุนนางทั้งหลายนะคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ยามค่ำคืนนี่สวยที่สุดเลย สระน้ำอันอับจีนะคะ มาเที่ยวเมืองเคียงจูนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ สถานที่ที่ป้าใหญ่พามาเที่ยวนะคะ ที่แนะนำ ต้องมานะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยงาม น่าเที่ยวใช่ไหมคะ วันนี้เที่ยวกับป้าใหญ่นะคะ เมืองมรดกโลกเคียงจู ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าใหญ่ในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี